สวัสดีครับ วันนี้ ขอโทษครับวันนี้ผมจะมาแคสเกมไมน์คราฟนะครับ ผมก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นี่หว่า จะเอาตัวไหนดี เอาไอ้คนบ้านนี่ก็ได้ เอา save นี่นี่หว่า save อะไรวะ อ๋อ save หมู่บ้านNBCครับ ผมยังสร้างไม่เสร็จเลย ผมขี้เกียจสร้าง หมู่บ้าน NBC มันเป็นหมู่บ้านของคน ที่มันอาศัยอยู่นะครับ แต่ผมไม่เอาบ้านนั้นผมจะสร้างบ้านเอง บ้านผมก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้นะครับ ผมสร้าง บ้านไม่ค่อยเก่งครับ อันนี้ผมก็สร้างบ้านมั่วๆเอา กระจกกระจกกระจก ต้องเอากระจก จะทำหนึ่งชั้นหรือละกี่ชั้นดีวะ กี่ชั้นดีวะอุ้ย ทำบล็อกผิด อุ้ย โอ้ย ต้องทำอย่างนี้นะครับเนี่ย เอ้ามาจากไหนเนี่ย สร้างบ้านเดี๋ยวค่อยไปเล่นหมวดชีวิต เดี๋ยวบ้านมันก็จะอยู่เหมือนเดิมเองครับ โอ้ย เจ้า ค่อยกลับมาก็สร้างหลังคาดีกว่า แป๊บนึงครับขอเปลี่ยนโหมดชีวิตก่อน เปลี่ยนหมดชีวิต โอ้โหช้าจัง มาแล้ว โอ้ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ ผมต้องไป ตัดไม้มาครับ มาทำดาบ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ไปไหนหมดอุ้ยเอาไม้จากนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรแล้วมั้ง เฮ้ยอุ้ยตกน้ำ ต้องไปดูว่ามีชุดเกราะอะไรหรือเปล่าในบ้านของ NBC นะครับ บางทีบ้านของเขาก็มีอาวุธชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ้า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 เข้าบ้านไม่ได้เอ้า แน่ โอ้ฝ่าจะเข้าบ้านได้อะ ทำอะไรได้วะเนี่ยอุ้ยได้ไม้แล้ว นี่ไงดาบ ไม้อีก เอาดาบเพิ่มดีกว่า ต้องไปหาไม้ ออกจากข้างบ้านนี่แหละ ไม่ต้องไปไหนไกล โอ้ย ของกินก่อน มาหากองทัพใหม่ แล้วที่ขุดแล้ว ขวาน อะไรวะ นี่ แค่นี้พอ ไปบ้านตัวเองกัน โอ้โหบ้านตัวเองนี่มันโคตรโสโครกเลย สร้างบ้านอะไรวะเนี่ย หลังคาก็ยังไม่ได้สร้างเอ้ยหมูเข้ามาได้ไงวะ เตรียมตัวตายหมูบ้า ไม่ตายเหรอ เก็บของก่อนเวลาตายเดี๋ยวของหายหมด เดี๋ยวของหล่น เอาดินไปทำอะไรดีวะ เอ้ยต้องเอาที่ขุดเดี๋ยวจะทำเอาดับปูนดีกว่า เอาดาบปูน เอา ไม้หายไปไหนหมดวะ ต้องไปเอาไม้ก่อน เอาปูนก่อนดีกว่า อุ้ยทะลุบ้าน เอานี่ขนละกัน อุ้ยใครข้ามหัวไปวะ อุ้ยเดี๋ยวครับก่อนครับ อู้นี่ได้แล้ว อ้าว ไม่เอานี่ ปูนหมด ขออนุญาตกินของกินนะครับ หิว เฮ้ยคนบ้ามันกระโดดอยู่ตรงเนี้ย ตายละ อุ้ย เอาดาบไปแกะ ได้แต่ดาบว่ะ ไปแล้วกลับบ้านดีกว่า คนหมด ลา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  คนบ้ามาแล้วคนบ้าเข้าบ้าน เก็บของก่อน เอาดาบไปอันหนึ่ง ซอมบี้มา ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ที่จะเล่นแหละเมื่อคอ อย่าลืม กด ติดตามและกดไลค์ ด้วยนะครับ